สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CompleteTV ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจอมอนิเตอร์จากทาง ASUS นะครับสำหรับคนทำงานโดยเฉพาะเลยนะครับ กับ ProArt PQ22U ครับ ตัวนี้เป็นความละเอียด 4K นะครับ ขนาดหน้าจอ 21.6 นิ้วนี่ฮะโหมันเฟี้ยวมากเลยอะโดยในการใช้งานเนี่ย ผมก็จะใช้จอตัว ASUS ProArt PQ22U ตัวนี้ในการเป็นจอ Preview Monitor ต้องบอกก่อนว่ามอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนทำงานทางด้านสายงานกราฟิกงานวิดีโอ หรือว่าคนที่จำเป็นจะต้องใช้ความเที่ยงตรงของสีของแสงมากที่สุด ก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูรายละเอียดของตัวจอนะครับ เรามาดูในส่วนของกล่องและอุปกรณ์ bundle ว่าจอตัวนี้เนี่ยเขาแถมอะไรให้บ้างนะครับ ไปดูกันเลย กล่องค่อนข้างใหญ่และหนัก แตกต่างจากตัวจอมากนะครับ จะสังเกตเมื่อสักครู่เนี่ยจอมีแค่นั้นเองนะครับ แต่กล่องเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ พร้อมกับนี่ชื่อรุ่น ASUS ProArt PQ22U นะครับ ตัวนี้เป็น OLED นะครับ Portable ก็คือเหมาะสำหรับการพกพานะครับ เพราะอย่างที่เห็นเนี่ยมันเล็กและเบามากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Portable Professional Monitor นะครับ ก็สำหรับงานมืออาชีพนั่นเองนะฮะ ส่วนด้านหลังไม่มีอะไรเลยนะครับดำๆนะครับ แล้วก็มี label แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมขอแกะดูข้างในนะครับว่ามันแถมอะไรให้บ้างนะครับ เมื่อกี้เราได้เห็นแล้วมันจะมีตัว stand นะครับ ตัว stand เนี่ยมันแยกออกจากตัวมอนิเตอร์นะครับ มันก็อยู่ในกล่อง bundle นี่แหละ เดี๋ยวเราลื้อมาให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง นี่ พอเราแกะมาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็น เห็นหน้าจอชุดนี้ก่อนเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ ผมยอมรับตามตรงครับ ตอนที่เปิดออกมาเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ความเข้าใจผมคืออะไรรู้ไหม ผมเข้าใจว่ามันเป็น backplate รองหลังจอเพื่อเอาไว้แขวนหรือเอาไว้ป้องกันอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นจอครับ ผมยกไปวางไว้ข้างๆ แล้วผมก็หาจอว่าจอมันอยู่ไหนนะฮะ สุดท้ายแล้วนี่แหละ จอมันอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตร่องได้เลยครับว่ามันบางมากเนี่ย ใครจะไปคิดอารมณ์ไซส์แท็บเล็ตเลยแต่ว่าหน้าจอใหญ่กว่านะครับ ตัวจอตัวนี้ก็ขนาด 21.6 นิ้วนะครับ และนี่ของ bundle เขาก็จะอยู่ข้างในตรงนี้นะฮะ นี่ด้านในจะมี bundle ใส่ซองอะไรไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็ รื้อออกมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับว่ามีสายอะไรบ้าง ก็อันนี้เป็นในส่วนของคู่มือการรับประกันนะครับ ของตัว ASUS ว่าเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อควรระวังในการใช้งานต่างๆ Testing Report นี่เรื่องของความเที่ยงตรงของสี นะครับที่เขาได้ทำการ testing มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี Color Calibrate ต่างๆนะครับ มั่นใจได้ครับว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จำเป็นที่จะต้องใช้จอมอนิเตอร์ที่มีความเที่ยงตรงของสีมากเลยทีเดียว ต่อไปเรื่องของสายนะครับ อ่ะเส้นแรกก่อนก็จะเป็นสาย USB C นะครับนี่ 1 ชุดก็จะเป็นหัว Type C ทั้งสองฝั่งเลย สายเนี่ยเขาให้มาไม่ได้ยาวมากนะครับ เพราะฉะนั้นสันนิษฐานได้เลยว่าเหมาะสำหรับการแบบ เชื่อมต่ออะไรที่มันแบบอยู่ใกล้ๆนะฮะอาจจะใช้ผ่านโน้ตบุ๊กนี่อีกเส้นหนึ่งยาวไม่ได้ยาวมากเช่นกันนะครับ เป็น Micro HDMI และหัว HDMI ปกตินะครับ ฝั่งหนึ่งนี่ฝั่งซ้ายซ้ายมือผมก็เอาไว้เชื่อมต่อกับจอ ASUS ส่วนฝั่งนี้ก็เข้าหลังคอมพิวเตอร์ หรือว่าตัวโน้ตบุ๊กสุดท้ายครับเป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ขนาดจิ๋วแต่สายอะแดปเตอร์เนี่ยยาวพอสมควรเลย นี่คืออะแดปเตอร์ของ ASUS ครับ นี่ สายอะแดปเตอร์ยาวกว่าสายเชื่อมต่อจอครับ ยาวมากก็เป็น Type C เช่นกันครับ เอาไว้เชื่อมต่อจอ ประมาณนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ต่อมาครับนี้ชั้นที่ 2 ชั้นสุดท้ายครับ ด้านล่าง เนี่ยกระเป๋าครับ ผมบอกได้เลยว่าหนักพอๆกับจอเลยมั้งเนี่ยนะครับ มันเป็น กระเป๋าสำหรับใส่เพื่อพกพาไปในสถานที่ต่างๆ หนักพอๆกับจอเลยอะนะฮะอ้าวยังมีอีกชั้นหนึ่งครับ มันไม่ใช่ตัว กาดกันด้านข้างนะ ไม่ได้ตัวกันแสงเนาะมันเป็นแบบซองใส่แล้วก็พับเก็บได้ วางเป็นจอได้ นี่ถ้าเกิดมัน touch screen ได้เนี่ยเป็นแท็บเล็ตจอมอนิเตอร์ใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเราแกะมาให้ดูเลยเพราะว่าเดี๋ยวเรามาลองวางให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนี่ มันก็จะเหมือนกับคล้ายๆเป็นเคส นะครับ สามารถพกพาได้พับเป็น step ต่างๆได้ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะฮะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น bundle ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี stand ที่เราบอกไป เดี๋ยวเราเอาตัวจอมาดูแล้วก็มาลองดูเรื่องการวาง stand การวางตัวเคสตัวนี้กันดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็อันนี้เป็นตัวจอแล้วก็เป็นฐานรองนะครับ เดี๋ยวเราเอาจอออกเลย วิธีการอ่ะมันไม่ได้มีน็อตอะไรขันเลยนะครับ มันแค่วางลงไปแล้วมันจะมีแม่เหล็ก snap ติดแค่นี้เอง นี่คือจอครับ เนี่ย คือมันเหมือนแท็บเล็ตเลยอ่ะ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อน มันบางมาก แต่ราคาสูงมาก นี่คือขาตั้งก็สำหรับเอาไว้ตั้งแบบกับโต๊ะคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเคสเมื่อสักครู่ก็อาจจะแบบไปนอกสถานที่อาจจะสะดวกกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของนี่ stand เวลาแพ็กเกจมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะแพ็คมาแบนๆแบบนี้เลย สามารถง้างออก นี่แบบนี้ได้ แล้วก็ทำเป็น stand วางแบบนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ นี่สังเกตเห็นไหมมันจะมีล็อก ตรงนี้อยู่นะครับ เราก็วางลงไปเลยนะครับ ตัวเคส อ่ะตัวจอมันก็จะมีนี่ ผมถือไปก็เสียวไป มันก็จะมีร่องนี้นะครับ จอมันบางและเบาสุด ปึ๊บวางเข้าไป มันจะมีแม่เหล็กดูดอยู่ที่หลังเคสด้วยนะครับ นี่ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ มาลองดูตัวเคสกันบ้าง ก็อันนี้จะเป็นลักษณะแม่เหล็กเห็นไหมพอเรายกมาติดทั้งแผ่นเลยนะครับ วิธีการนะครับ อันนี้ผมดูคู่มือนะครับ มันก็งงเหมือนกันเพราะว่ามันพับหลายตลบมาก นี่ แล้วก็พับปั๊บ แล้วก็วางปั๊บ นี่ มันก็จะ snap ติดอย่างนี้ นี่ ก็จะเอียง มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบในการตั้งมากๆนะครับ แต่นี้มันก็แน่นหนานะ มันเหมือนจะร่วงนะ แต่ว่ามันเป็นแม่เหล็กที่ด้านล่างตรงนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานมันสามารถตั้งแนวตั้งได้ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ถ้าเกิดใครแบบอยากใช้ตั้งแบบไหนเนี่ย มันมีบอกครับว่าคุณจะตั้งได้แบบไหนบ้างนะฮะ ก็แล้วแต่การใช้งานเลยครับ ก็อาจจะงงๆหน่อยนะ เพราะว่ามันพับได้หลายพับมากๆอ่ะนะฮะ ก็อันนี้เป็นแบบเคส ถ้าสมมุติเราต้องการพกเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ก็ทำการปิดปึ๊บ นี่ มันคือแท็บเล็ตขนาดใหญ่ แต่มันไม่ใช่จอทัชสกรีนนะ มันเป็นจอแสดงผลอย่างเดียวนะครับ นี่ฮะ โห มันเฟี้ยวมากเลยอะแล้วคุณก็เอาไปใส่ซองกระเป๋าเมื่อกี้นะฮะที่เราให้ดูนะครับ แล้วก็สามารถพกไปนอกสถานที่ได้ เรียกได้ว่าป้องกัน 2 ชั้นเลยนะครับ ห้ามหล่นอย่างเดียวฮะถึงมันจะป้องกันอย่างดีแล้ว ถ้าหล่นก็อันตรายเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อแล้วก็ดีไซน์ของตัวจอกันเลยดีกว่านะครับ เราเอาอันนี้เป็นที่ตั้งเลยเนาะเอาละครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะดีไซน์ของจอนะครับ ก็จะมีขอบหนาพอสมควรนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ ASUS นะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นความละเอียด 4K นะครับ ขนาดหน้าจอ 21.6 นิ้ว และด้านบนก็จะมีในส่วนของ ProArt 4K UHD นะครับ สกรีนเล็กๆอยู่ตรงนี้ ดูแล้วเหมาะกับการทำงานมันไม่ได้มีอะไรฉูดฉาดเลยนะครับ ดูแบบมินิมอลมากๆนะครับ มินิมอลยันปุ่มนะฮะ เรามาดูปุ่มกันดีกว่าปึ๊บ อ่ะ นี่คือปุ่ม แล้วก็เราให้เห็นความบางเลย มาดูที่ตัวพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ก็จะเป็น Micro HDMI แล้วก็ USB-C 2 ช่องนะครับ โดย USB-C เนี่ย 1 ช่องจะเชื่อมต่อไฟเลี้ยงให้กับตัวจอมอนิเตอร์นั่นเองครับ ก็สรุปพอร์ตเชื่อมต่อมีแค่นี้นะฮะ 3 ช่องรวมกับจ่ายไฟเลี้ยงแล้วด้วย เราขยับมาที่ด้านบนฝั่งเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม power ปุ่มบนและปุ่มล่าง น้อยนิดอีกแล้วนะครับ มินิมอลสุดๆ ต้องบอกว่าปุ่ม power เนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็เป็นปุ่มที่ back กลับโดยการกดค้างนะครับ ปุ่มบนล่างปุ่มใช้งานมีเท่านี้เลยนะครับสำหรับจุดเด่นของมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ OLED ครับ ที่ทำให้สีเนี่ยมีความสดมากๆ และรองรับ 99% DCI-P3 นะครับ ก็เหมาะสำหรับงาน cinema หรืองานวิดีโอนะครับ อย่างที่บอกไปก็เป็น 4K HDR ด้วย ตัวนี้ Aspect Ratio อยู่ที่ 16:9 นะครับ และมี Response Time เพียงแค่ 0.1 millisec เท่านั้น นะฮะที่สำคัญครับอย่างที่เห็นกันแล้วก็มีความบางเบามากๆ เหมาะสำหรับการพกพาครับ อันนี้ก็คือรูปลักษณ์ดีไซน์แล้วก็จุดเด่นๆของจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไป set up นะครับสำหรับการทำงานของผมเองนะครับ มาดูว่าผมใช้จอมอนิเตอร์ตัวนี้ทำงานยังไง และใช้มันเป็นจอสำหรับการทำอะไรในการตัดต่อวิดีโอครับ ตอนนี้ผมก็ลองวางสำหรับการทำงานของผมเองนะฮะ โดยในการใช้งานเนี่ยผมก็จะใช้จอตัว ASUS ProArt PQ22U ตัวนี้นะครับในการเป็นจอ Preview Monitor ส่วนจอทางซ้ายมือครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Panel ของ Sequence Timeline ในการตัดต่อนะครับรวมไปถึงการจัดการเอฟเฟกต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นพอเรามี Panel แยกที่เป็น Monitor แยกเนี่ยมันทำให้เรามีพื้นที่ในการทำงานเยอะขึ้นนะครับจอขวาเราก็เอาไว้เช็คงานเช็ควิดีโอไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับตัดต่อไปเลยนะครับ มันทำให้เราสามารถ ซ้อน layer ได้โดยที่ไม่ต้องมาแบบ ปรับย่อหดขนาดนะครับ ซึ่งความสำคัญของจอทางขวานะครับที่เป็นมอนิเตอร์ในการ preview เนี่ย ความสำคัญของมันก็คือจำเป็นจะต้องเป็นจอที่สีตรงที่สุดแหละ เป็นจอที่ดีที่สุดในการใช้งานนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นจอที่แสดงผลทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสี เรื่องของ contrast ต่างๆนะครับ จะแสดงที่จอนี้ ส่วนจอฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นจอแบบ แล้วแต่ถ้าเกิดคนไม่ได้ใช้งานไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายก็เป็นจอธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ที่เราใช้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็น ASUS ProArt เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานของผมนะครับ อย่างหนึ่งครับ เนื่องจากว่าตัวจอ ProArt PQ22U เนี่ย พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ มันจะอยู่ทางซ้ายมือเนาะ มันทำให้ติดตรงนี้นิดนึงนะครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยถนัด ในการใช้มอนิเตอร์ Preview อยู่ฝั่งขวานะ แต่ถ้าเกิดใครถนัดฝั่งซ้ายอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหา แต่ผมอ่ะถนัดวางมอนิเตอร์ไว้ฝั่งขวานะครับ ตรงสายการเชื่อมต่อมันก็จะติดนิดนึง โอเค อันนี้เราให้ดูเรื่องของการทำงานของผมนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆนะครับของตัวจอดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ มุมบนขวานะครับ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเป็นโหมดการใช้งาน แล้วก็การเชื่อมต่อว่าเราใช้พอร์ตอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ความละเอียดนะครับ ตอนนี้ใช้เป็น 4K นะครับ 3840 คูณ 2160 นะครับ 60 เฮิรตซ์นะครับตัวนี้ แล้วก็บนสุดนะครับก็จะเป็น ASUS PQ22UC ในโหมดการใช้งานต่างๆเนี่ยเอาแบบ basic ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นโหมดเขาเรียกว่าเป็น preset ในการใช้งานของโหมดเรื่องของสีนะครับ เวลาเรากดเนี่ย เนื่องจากปุ่มของตัวจอมีเพียงแค่ 3 ปุ่มเท่านั้นนะ เราจะกดปุ่ม power เนี่ยมันเหมือนเป็นปุ่ม enter นะครับ พอเรากดไปปั๊บมันก็จะเลือกโหมด แล้วเรา back กลับยังไง เพราะว่ามันไม่มีปุ่ม back เราจะคอยมากด back กลับที่ด้านล่างเหรอนะครับ กดลูกศรลงมาข้างล่างเงี้ย มันก็แบบโอ้โหหลาย step เหลือเกิน วิธีการครับ ถ้าเราต้องการกด back กดปุ่ม power เนี่ยค้างไว้ประมาณวิเดียวนะครับปั๊บ แค่นี้นะครับ มันก็จะทำการ back กลับแล้วนะฮะคือทุกปุ่มใช้งานเพียงแค่ 3 ปุ่มตรงนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเกิน 2 วิขึ้นไป ผมไม่แน่ใจน่าจะราวๆสัก 3 วิ มันก็จะเป็นการปิดหน้าจอไปเลยนะครับ เอาละกด 1 ครั้งคือ enter นะครับ ทีนี้เราก็สามารถเลือกโหมดได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ใช้ตัวที่มันดีที่สุดเลยนะครับ 99% DCI P3 Mode นะครับ ตัวนี้มันเป็น preset นะครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบใช้แบบมืออาชีพหน่อยก็อาจจะไป calibrate สีอีกทีนึงให้แบบตรงสุดๆเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมใช้ผมก็จะใช้ preset แบบนี้เลยนะครับ ก็ Rec 2020 ก็มีนะครับ Adobe RGB sRGB นะครับ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีมากก็ใช้พวก sRGB อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า DCI P3 Mode น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Rec 709 เช่นกัน แล้วก็ Use Mode ก็เป็นการปรับตั้งค่าใช้งานเองนะครับ มีให้ 2 โหมดเนาะ แล้วก็ Back กลับ ประมาณนี้ฮะ ในส่วนของโหมดการใช้งานแบบ Preset นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นการปรับแบบจอทั่วไปนะครับ Brightness Contrast Saturation Hue Color Temp นะครับ ก็คืออุณหภูมิสีนะครับ Black Level Advanced Setting นะครับ ตัวนี้ Contrast สูงมากๆนะครับ 1 ล้านต่อ 1 เรียกได้ว่าสุดจริงๆนะฮะ จอระดับนี้ แล้วก็มีเรื่องของ Sharpness Aspect Control นะฮะ ก็ลองเข้าไปดูได้ครับ แล้วก็แน่นอนครับ จอ ProArt ของ ASUS เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีโหมดนี้ครับ ก็เป็นหน้าจอย่อยข้างในนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีแบบว่าอยากจะเปิดใช้งานจออื่นๆ ให้อยู่ในจอเดียวก็สามารถใช้งานโหมดนี้ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมีจอ Preview ขึ้นให้ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้โชว์ที่พอร์ตไหนเป็นจอไหนนะครับ นี่ครับ มันเลือกซอสได้นะครับว่าจอ 1 เป็นพอร์ตไหนอะไรอย่างนี้ครับ มี Display Port 1 และ 2 อะไรอย่างนี้ฮะ แต่ตอนนี้ผมเชื่อมต่อไว้เป็น HDMI ตัวเดียวนะครับสำหรับมอนิเตอร์ชุดนี้นะฮะ ก็สามารถเลือกใช้งานได้ครับ ใครที่จำเป็นจะต้องใช้โหมดพวกนี้ก็น่าจะสะดวกนะ แต่ส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้ใช้โหมดนี้นะครับนะอันนี้เป็นเรื่องของการแบ่งหน้าจอต่อไปเป็นอันนี้ก็น่าจะสำหรับคนออกแบบโดยเฉพาะเลยแหละ เราให้ดูมันมีเป็น ruler นะครับ เราก็กดใช้งานปั๊บ ตรงขอบจอครับ มันก็จะขึ้นนะครับ เป็นเหมือนเป็นเส้นไม้บรรทัดในโปรแกรม Photoshop อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็สำหรับงานออกแบบนะ ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้โหมดนี้หรอกนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้งาน Illustrator หรือว่า Photoshop เนาะ ถ้าเกิดต้องการปิดก็แค่กดปุ่ม power ครับ ปั๊บทีหนึ่งแล้วก็ไปดูโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับ มันคือ grid นะครับ เส้น grid ปั๊บ กดเข้ามาปั๊บมันก็จะโชว์ เป็นเส้น grid ออกแบบนี้ 9 ช่องนะครับ ต้องการปิดก็กดปุ่ม power ทีหนึ่งครับปั๊บแค่นี้เอง อันนี้ก็เป็นส่วนของเส้นในการแสดงเส้นตารางต่างๆนะครับของทางจอ ต่อไปก็เป็นการเชื่อมต่อพอร์ตนะครับว่าเราต้องการให้แสดงผลที่พอร์ตไหนนะครับนี่ก็จะมี Display Port C1 และ C2 ครับ ตอนนี้เราใช้เป็น HDMI อยู่ และ Setup System ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโหมด การเปิดปิดโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็ภาษาก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวหน้าเมนูของจอตัวนี้นะฮะก็ถือว่าสามารถปรับรายละเอียดได้แบบมันดูไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคนที่ใช้งานหรือว่าเคยใช้ ProArt อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะคุ้นชินเป็นอย่างดีนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวมอนิเตอร์จากทาง ASUS นะครับกับ ProArt PQ22U นะครับซึ่งตัวนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับก็เป็นจอมอนิเตอร์ระดับมืออาชีพสำหรับคนทำงานทางด้านกราฟิก หรือว่าเป็นงานวิดีโอนะครับที่ต้องการความเที่ยงตรงของสีมากที่สุดนะครับถือว่าเป็นจอที่เหมาะสำหรับการทำงานทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับและที่สำคัญครับตัวจอมีน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็มีกระเป๋าสามารถพกพาไปในสถานที่ต่างๆได้นะครับก็ใครที่ทำงานสายงานทางด้านกราฟิกออกแบบต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้จอมอนิเตอร์ที่มีความเที่ยงตรงเรื่องของสีแล้วเนี่ยก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมใช้ผมก็จะใช้เป็นมอนิเตอร์สำหรับการ preview แบบนี้แหละนะครับเพราะว่ามันให้สีที่ค่อนข้างตรงแล้วก็คมชัดมากๆนะครับด้วยคุณภาพความละเอียดขนาด 4K เลยทีเดียว และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง ASUS ด้วยนะครับที่ส่งจอมอนิเตอร์ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้หรือว่าเพิ่งติดตาม CompleteTV ครับก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ